What the? Show.
โอ
โอ้ย
เฮ้ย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 
้
เฮ้ย
เนี่ยมันโลมันดิ้งอ่ะตอนนั้นแหละ
โอ้โห กลัวมันดอนได้เลยปะ
นี่เหรอเจอแล้วเหรออันนี้คือเจอเลย โหดบ้ามันโหด
มันวิ่งมาหัวคุณหลุดอ่ะ มัน
Flash me, flash me. Let's go, let's go.
ไอ้เหี้ยตอนมันลงมามันยังบินอยู่เลยมันยิงหัวจนเหนีย
Oh, SMG.
ตาย
Full by, full by.
กลัวมันดอนโชว์ไอ้เนี่ย
I just very shooting วะ
Very shooting คือเฮียแล้ว
กูสโมกลงหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยมันมาแล้ว
ไอ้เฮียมันมาถึงเข้าหัวเลยเหรอ
ยินมัน หัวแตก
กูอยากกดใหม่อ่ะ
<laughs> กูอยากเอาบัตรดอนแล้วไอ้เหี้ย ทำไมหลังชื่อมึงมีรถบัสด้วยวะมึงเห็นปะ
เล่นครบนี่ไง3,000 วันอ่ะ
เออพอครบ 3,000 วันแล้วมันจะมีรถให้
กูไม่เห็นมีเลย
มึงยังไม่ครบอ่ะ มันยิงได้ส้นตีนมากเลย
แม่งไอ้เดอร์ปี้กับชื่อจีนนะแม่งโคตรเหี้ยเลย
Oh, မသေးဘူးကွာ Junket, junket, junket. Oh.
Jungle พ่อมึงไงสัตว์แทบจะขี่คออยู่แล้วไอ้เหี้ย
มาตาแรกกลับมาเล่นกระโดนเลย
ทำไมกูถึงกระโดดติด
Ah.
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะปิงสี่ไม่เท่าไหร่ แต่อีกตัวหนึ่งอะ
One more, one more.
ชิโน่
Nice. Opa, Opa, borrow to me, borrow to me, bro. I will give you later, bro.
นั่น
เอาคืนเลยมันยืมมันเสร็จแล้วยิน
เออ ทันอุง
Ready, ready, ready. Fucking noob, ah.
เข้าไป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 
ไอตัว triple ตัว stair ตัว
โอ้ย <laughs> โลแรงบล็อกกิ้ง ใครบล็อกมันนะ
ไม่รู้
เอ๊ะน่าจะไอ้เฮียนี่แหละ
วิช็อต
Short one, short one.
มาเก็ต
มาเก็ต
Nice, be clear, be clear, be clear. Side clear.
เอ้ยไม่เคลียร์เฮียอยู่นอกไซ
โอ้
โอ้โหเฮีย
สัตว์เอ้ยหนึ่งหนึ่งโอ้
วิช็อต
ฮะ
ฮะ
ออกมันกระโดดออก window แน่เลยเฮีย
Aiya, shut up lah, Blue, shut up. You have 3 kills, you same as them, you talk so much for what? Ayo.
Motherfucker, shut the fuck up. Blocking bomb.
You have 3 kills when you play with your legs or what?
You are baiting, bro. You know?
Aiya, shut up lah, shut up.
เออ jungle under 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 ไอ้ตัด แหมไม่มีใครหันเลยเฮีย
อ่ะแล้ว
ไม่คิดจะเช็คกันเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
You shoot a little bit, bro.
ไหนแฟด
โอ้ยขาว
ซีดี
ซีดีซีดีซีดี
jungle ยิงแพนเลย
ไอ้โมงพีกมา
ยังไงมึงก็ตาย jungle ออก สวย
Jungle. Fuck.
ไม่น่าสู้มันเลยเฮีย
ต้องจะไม่คุยอ่ะ
ไอ้วิ่งบังกู
สแตร์ที่เดิม
โอ้ย
สวย มาดิวะ
ไอ้เหี้ยดีใจเหมือนแม่งกำลังจะ comeback แบบสกอร์ใกล้ๆกันไอ้เหี้ย
Come on, bro. We can win this thing, bro. Come on.
วินดิสพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูสกอร์ดิ
เอาเฮียไปชนะไอ้สัส
ไม่แล้วมึงดูกูเพิ่งเครื่องติดเลยไอ้เหี้ย รถกูมันสตาร์ทช้า มา
แล้วมันนั่งตรงนี้ทำไมเอ้า นั่งนี่ทำไมจะนายจ๋าไอ้เหี้ย
เว้นปะ อีกตัว
ไอบิช็อต
หมดละ
สวย
ใกล้แล้ว
โอเค
Here we go.
ได้ปืนละ
โลตัวหนึ่ง มีตัว กูโลแล้ว มีใครมาเหยียบหัวกูได้ไหม
ไอเจนนะ
ขี่แม่งมาสฟิตไอ้เหี้ย
สวย
โอ้โห99ได้3ไอ้เหี้ยยิงไม่ตาย
พูดออกมาได้ยังไงมีใครมาเหยียบหัวบีได้ไหม
I tried the flash here, bro.
ก็ให้บูทไงให้บูท
มึงฟุตเฟติช เนี่ย
Buy the kit, buy the kit.
อยากเห็นเท้าเขาเลยดิ
Get back, get back. One more kit.
<laughs> ขอดมหน่อย
ลงยังอ่ะ
ลงมาแล้ว
ลงแล้ว มันไม่คอนแทคเพื่อนหรอ แม่งบินได้ไอ้เหี้ย แล้วนึงที่โหลดดังพี่หน่อย หลังเข้า กูได้ยินถูกปะวะไม่รู้อะ มีช็อตมั้ง มีสโมองไหม รีวิวเลยกู cover อยู่
ไม่มี
มาเก็ตมาเก็ต เกือบแล้วไอ้เหี้ย
บีแฟต
กูไปบีนะ
บีเซต
ไปเลยไปเลยไปเลย
เข้าแล้ว
Gaming, gaming, gaming. Yellow, what the fuck are you going, bro?
แป๊บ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นั่นไงบอม
แบนแบนแบน
กูแฟนนะ
ไม่โดนเหรอวะ ไอสัตว์เอ้ยแม่ง
Market สวย
สวย
94
ยิน <laughs> 6 ใน 1
<laughs> คุยมันทะลุเฮียอะไรไม่รู้อ่ะทะลุไม้มั้งเมื่อกี้ พาเลต
มีมันมีเวลาให้ไมโครจัดเยอะ เอ้ยพาเลต
มีอีกตัวนะ
มีอีกปะ
เหรอ
มึงฆ่าไปกี่ตัว
เออคอนสองตัวสองตัว
งั้นหมดละงั้นหมดละ
ระวังคอนระวังคอน เฮ้ยพาเลตอีกตัวไอ้เชี่ยเอ้ย
ไอมิดหนึ่งคอนหนึ่ง
ลง default ลง default
โอ้คอนหนึ่งชิคนึกว่าเดินไปแล้วไอ้เหี้ย
สวย อุ้ย
มีตัว โอ้
สวย
ย
โอ้ย
เฮ้ยดุว่ะ
ดีนะตังบอกอะเฮีย
<laughs>
ทำให้เราได้ใจไปงั้นแหละ เอาจริงอะ
อืม
ให้เราได้เล่นเฉยๆ
เออให้พวกกูเสียเวลาเล่นเนี่ย เดี๋ยวถ้าแพ้กูก็ออกเกมเลยโอ้โหหมดไฟเลย
Got the flash here, bro.
เฮ้ยมันตั้ง
Got the flash, bro. Yes. Push up, push up.
ไอ้เหี้ยม่วง แม่ง
Green, push up.
เล่นไป 19ตาตายทุกตาเลย
Green, push up. Flash him, mate.
มึงดูมันเล่นดิ
มึงถือออฟนะเว้ยไอ้เหี้ย
มันไม่เอามัน ไม่เอาเฮียอะไรแล้ว
Bro.
ไอ้ม่วงมาดิหมุนใส่ดิ
Hey, mate, hey, mate.
มันหมุนใส่ เออ
โดนโขบด้วย
เฮ้ยเสมอว่ะเสมอ
ไม่เสมอก็แพ้ไอ้เหี้ยมีอยู่สองหนทาง
เอาดิเอาให้หัวกูหลุดเลยแบบวิ่งกระโดดยิงหมุนใส่กู มี
กูไม่เล่นตรงนี้ละ
แม่งกูกับพริบตายเฮ้ย
มิด
มันสโมกวินโดว์
Flash mate, flash him again.
อืม
Nice, bro.
กำลังไปกำลังไป
ไปเลยไปเลยไปเลยกูคุมเอง
It's B.
จัดไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้ว
เออ เบน
Get the side, bro.
สวย
ม่วงม่วงม่วง
อุ้ย เบน
เป็น
Nice.
โอ้ยไอ้เหี้ยกูแอบข้างในไซส์นี่มันคุ้มจริงๆว่ะ
แม่งกูจะกระโดดออกมาช่วยตักไอ้ม่วงมันไม่ยอมออกทีอ่ะ บังกูอยู่
ไอ้เหี้ยมันคุ้มละไอ้กูคุ้มละไอ้เหี้ยดีนะกูใจเย็นไม่ช่วยเพื่อนไอ้เหี้ย
เออเขาเรียกว่า trigger discipline เว้ย